คำเตือนวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้นนะคะ โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงินก็จะไม่แนะนำให้ทำตามนะคะ ส่วนใครที่โลกสวยแนะนำให้ออกไปไกลๆได้เลยนะคะ อีดอก สวัสดีวันอาทิตย์นะคะทุกคน วันนี้อยู่ด้วยกันเหมือนเดิมนะคะ กับช่องของน้องเล็กสายปั่นนะคะ เจอกันกับเกม พี จี นะคะฟีนิกซ์ทะยานเนาะ วันนี้เอาทุนมาทั้งหมด สี่ร้อย กว่าบาทนะคะ วันนี้ไปไวๆคลิปสั้นๆนะคะ เพราะว่าเรา มั่นใจว่าวันนี้เกมนี้แตกดีแน่นอน เพราะเราลองเล่นมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ มีทุน สี่ร้อย กว่าบาทนะคะ bet สามสิบ บาทนะคะ ขออัดหนักเลยนะคะ แล้วก็ติดเทอร์โบไป ตอนนี้แบบ โหแป๊บเดียวเป็นพันแล้วอะทุกคน ทุน สี่ร้อย นะคะ แต่ว่าเราจะลองปั่นให้ดูเรื่อยๆนะคะ วันนี้นะ อยากให้อ่า นะได้ free spin สักครั้งหนึ่งนะคะ ก็ยังดีนะ โอ้โห bet สามสิบ บาทไปรัวๆเลยค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้มีอยู่ เจ็ดร้อย กว่าบาทเราใช้กำไรเล่นนะคะ ที่เด็ดเลยวันนี้บอกก่อนนะคะว่าเข้าไปเล่น พี จี แล้ววันนี้แตกดีมากทุกคน วันนี้นะคะ เดี๋ยวเว็บนัดทิ้งไว้ให้นะคะ เหมือนเดิมที่ใต้คลิปนะคะ ทุกคนอยากเล่นตามก็ลองนะคะ เข้าไปสมัครเข้าไปทักทายดูนะคะ โอ้โห ทุกคนไข่มาแบบ สิบสองการหมุนน่ะทุกคน สิบสองที่อ่ะ เอา เอาแล้ว เอาแล้ว วันนี้กำไรเราต้องแบบเป็นกอบเป็นกำแน่เลยทุกคนค่ะ มา เอ้ย สวยนะ สวยอยู่เด้อ สวยอยู่นะคะ สวยอยู่นะ ไปค่ะ เหลืออีกหกครั้งแล้วนะ วันนี้นะคะ ทุนมา สี่ร้อย กว่าบาทจะได้เท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวมาลุ้นไปพร้อมๆกันเลยในคลิปนี้นะคะ เอาว่าหลักพันแล้วนะ ตอนนี้เป็นกำไรนะ ขออีกสองทีแตกหนักๆ เอาแล้ว คูณยี่สิบทุกคน คูณยี่สิบสองแล้วด้วย อืม มาอีกค่ะ มาอีกครั้งสุดท้าย มาดี เออ โอเคนะคะ สิบสอง การหมุนฟรีนะคะ ของเราได้มาทั้งสิ้น หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง บาทนะคะ ตอนนี้รวมทุนรวมกำไรแล้วนะคะ เรามีเงินอยู่ทั้งสิ้น หนึ่งพัน นะคะ แปดร้อย กว่าบาทนะคะ สำหรับวันนี้ก็นะ เดี๋ยวต้องขอ พักคลิปแค่นี้นะคะ ใครอยากเล่นตาม ใต้คลิปเลยนะคะ